โน้ตบุ๊กบางเบาแต่สเปคดุดันไม่เกรงใจใครกับเจ้า Lenovo YOGA Pro 9i ที่มาพร้อมกับหน้าจอ Mini LED ความละเอียด 3K สีตรงที่สำคัญตัวหน้าจอรองรับระบบสัมผัสด้วย สเปคเนี่ยบอกเลยว่าตึงๆ มาพร้อมกับ i9 Gen 13 แพลตฟอร์ม Evo รวมถึงมีการ์ดจอแยกเป็นตระกูล RTX 4000 Series ด้วยนะ ไม่รู้ว่ายัดมาได้ไงกับเครื่องบางๆ เบาๆ แบบนี้ รีวิวข้างในจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย ถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยไอบอลเคยรีวิวเจ้าตัว Lenovo YOGA Pro 7i ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูซีรีส์ตัวท็อปรุ่นพี่ของเขากันบ้างนะครับ กับตัวซีรีส์ Pro 9i นั่นเองนะผมบอกเลยว่าสเปคเนี่ยคือสุดจัดจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ไอบอลเนี่ยได้เห็นตัว CPU ที่เป็น i9 73 แพลตฟอร์ม Evo นะครับผมซึ่งจะอยู่ในเฉพาะโน้ตบุ๊กที่เป็นระดับ High End เท่านั้นนะจะไม่ได้เห็นกับโน้ตบุ๊กที่แบบเป็นตัวท้องตลาดทั่วๆไป ซึ่ง CPU ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรหัส H ด้วยนะ ความแรงเนี่ยคือระดับ gaming โน้ตบุ๊กเลยอ่ะทีนี้เรามาดูที่ดีไซน์ภายนอกของเขาดีกว่านะครับ จะคล้ายๆกับตัว Pro 7i เลยนะ ก็คือตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นวัสดุเป็นโลหะนะครับผมสวยงามพรีเมียมอยู่แล้ว จับไปก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงนะผมต้องเอาผ้าเช็ดๆสักหน่อยนะ แล้วก็มุมบนซ้ายตรงนี้จะมีโลโก้โยกานะครับผม แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นกล้องเว็บแคมนะ มีเขียนไว้ด้วยนะว่าความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับผม f 2.0 นะ โอ้โห สว่างใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มุมล่างขวาตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Lenovo ตามปกตินะ แล้วก็ใต้แกนฝาพับนะผมจะมีช่องระบายอากาศนะครับผม 2 ช่องตรงนี้ แล้วก็รู้สึกว่าตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็มีการเจาะรูระบายอากาศเพิ่มมาให้ด้วยด้านใต้ตัวเครื่องนะครับก็จะมียางรองทั้งหมด 3 จุดนะจากที่ใช้งานมาคือมั่นคงแข็งแรงไม่มีขยับเขยื้อนเลย แล้วก็จะมีตัวสติ๊กเกอร์นะครับก็คือเครื่องนี้ใช้ตัว Windows 11 แท้ติดมากับเครื่องนะแล้วก็ตัวด้านใต้ตรงนี้เนี่ยจะมีการเจาะรูระบายอากาศด้วยนะครับถ้าจากที่ส่องๆดูตอนนี้เนี่ยคือเห็นพัดลมระบายความร้อน 2 ตัวด้วยกันนะส่วนลำโพงของเขานะครับเครื่องนี้เนี่ยให้มา 4 ตัวเลยนะครับเสียงจะออกที่ด้านใต้ตัวเครื่องแล้วก็ด้านหน้าตัวเครื่องตรงคีย์บอร์ดนั่นเองนะมาดูทางด้านพอร์ตเชื่อมต่อตัวเครื่องนะครับผมทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น HDMI เวอร์ชัน2.1 USB 3.2 Type C แบบ Full Function นะครับรองรับทั้งการชาร์จไฟแล้วก็ต่อจอแยกนะซึ่งพอร์ตนี้เนี่ยรองรับการชาร์จไฟได้สูงสุดถึง 140 วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมขยับถัดมาก็จะเป็นตัว Thunderbolt 4 นะครับแล้วก็จะมี SD Card Reader ตัวเต็มมาให้ด้วยนะผมนี้เอ็นบอลขอยกนิ้วให้เลยนะมันดีจริงๆนะครับเป็นแค่โน้ตบุ๊กไม่กี่รุ่นนะที่ให้ SD Card Reader ตัวเต็มมาให้นะผมอันนี้คือประทับใจมากเลยนะส่วนด้านหน้าตัวเครื่องนะผมก็จะมีแง่งของตัวกล้องเว็บแคมงอกออกมาตรงนี้นี่แหละไว้สำหรับเปิดปิดฝาพับตัวเครื่องนั่นเอง แล้วก็ทางด้านขวามือนี้เนี่ยก็จะมีตัวปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ USB 3.2 Type A 2 ช่องนะครับผมอันนี้ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะนะปกติถ้าเป็นพวกโน้ตบุ๊กสายทำงานบางๆเบาๆเนี่ยมันจะให้ Type A มาแค่ช่องเดียวนะครับถัดมาก็จะเป็นตัว Headset 3.5 นะครับแล้วก็ตัว e-shutter นะไว้สำหรับเปิดปิดกล้องเว็บแคมนั่นเองประมาณนี้นะผมในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อ เรามาดู balance ตัวเครื่องกันบ้างนะครับอ่ะลองเปิดปิดฝาพับตัวเครื่องดูซิ balance ดีหรือเปล่า balance ถือว่าโอเคเลยนะ ถ้าแบบปิดอยู่แล้วแง้มขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แง้มขึ้นมาปุ๊บนี่เลย ถือว่าได้นะ แต่มีเพเยอนิดนึงนะครับ ซึ่งตัวแกนฝาพับของเขาเนี่ยสามารถกางได้สูงสุดเกือบ 180 องศาเลยนะ น่าจะประมาณสัก 175 องศาราวๆนี้นะ เกือบสุด มาต่อที่ดีไซน์ภายในของเขานะผมตัวกล้องเว็บแคมของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ IR Camera นะผมสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกหน้าจอนะ แล้วก็ไมโครโฟนของเขาเนี่ยให้มาถึง 4 ตัวกันเลยทีเดียวนะผมจัดเต็มมากๆ หน้าจอเนี่ยเป็นแบบขนาด 14.5 นิ้วนะครับ ขอบจอเนี่ยคือบางเฉียบ แล้วก็รองรับระบบสัมผัสด้วยถือว่าแบบให้มาแบบจัดเต็มมากๆ แล้วก็จากที่เห็นว่ามันสว่างๆแบบนี้เนี่ยคือตัวนี้เนี่ยเป็น Panel Mini LED นะครับผมบอกเลยว่าโคตรสุดจริงๆอ่ะมาต่อที่ตรงคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดนี่จะให้มาเป็นแบบไซส์มาตรฐานไม่มีตัว numpad นะครับ ระยะ Travel Key ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1.5 มิลลิเมตรนะ จากที่ลองใช้งานมาผมก็คือพิมพ์งานได้ดีมากๆนะ มันมือสุดๆไปเลยนะครับ รวมถึงตัวคีย์บอร์ดของเขานะครับ ก็มีตัวไฟ backlit สีขาวมาให้นะ สามารถปรับได้ 2 ระดับด้วยกันนะครับผม 1 2 แล้วก็ auto 1 2 auto ประมาณนี้นะครับถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลย touchpad เนี่ยบอกเลยว่าขนาดใหญ่มากๆนะผมงานประกอบเนี่ยทำได้ดีกดไปไม่มีอาการยวบยาบนะครับแล้วก็ด้านข้างอย่างที่บอกไปเขาจะมีลำโพงด้านหน้าตรงนี้มาให้ด้วยนะส่วนทางด้านมุมด้านซ้ายตัวเครื่องนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์นะเป็น Intel Platform Evo Core i9 นะครับบวกกับตัวการ์ดจอ RTX ที่เป็น Driver Studio ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นการ์ดจอ RTX 4060 นะครับผมค่า GDP 80 วัตต์ แล้วก็ทางด้านขวาตรงนี้เนี่ยก็จะมีสติ๊กเกอร์บอกฟีเจอร์ต่างๆนะครับผม X Power Performance ประสิทธิภาพคือใส่สุดอยู่แล้ว หน้าจอ 3K นะครับ calibrate มาแล้วด้วยเป็น Pro Display แล้วก็ตัวระยะ Travel Key 1.5 มิลลิเมตรนั่นเอง แล้วก็จะเป็นตัว QR Code สแกน e-support ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านขวาตรงนี้เนี่ยก็จะมีโลโก้ Lenovo ด้วยนะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะสำหรับดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูภายในกันดีกว่านะว่าโน้ตบุ๊กบางๆเบาๆตัวท็อปแบบนี้เนี่ยข้างในมันเป็นยังไงบ้าง แกะออกมาเนี่ยข้างในเนี่ยแน่นเปรี้ยเลยนะครับก็คือตัวเครื่องเนี่ยไม่สามารถอัปเกรดอะไรเพิ่มได้แล้วนะครับผมโดยเขาจะให้ SSD มาทั้งหมด 1 แถวด้วยกันตรงนี้นะเดิมๆเนี่ยก็คือให้มาเป็นแบบ M2 PCIe 4.0 ขนาด1 TB นะครับถ้าจะอัปเกรดเพิ่มเนี่ยคือต้องถอดอันเก่าออกแล้วค่อยใส่อันใหม่เข้าไปนะครับผมส่วน RAM นะครับผมเป็นแบบ on board 32 GB นะก็คือไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มได้ ส่วนการ์ด Wi-Fi ของเขาผมเป็นตัว AX211 อยู่ตรงนี้นะเป็นตัว Wi-Fi 6E ล่าสุดด้วยนะครับผมลำโพงนะครับผมตรงนี้เขาจะให้มา 2 ตัวนะดอกนี่คือใหญ่มากๆนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ตัวเครื่องเนี่ยคือก้อนใหญ่ยาวมากๆนะขนาดความจุเนี่ยอยู่ที่ 75 วัตต์อาวด้วยกันนะผมมีเขียนไว้อยู่เล็กๆ ตรงนี้ ทีนี้มาดูในเรื่องระบบระบายความร้อนของเขากันบ้างนะครับก็คือให้พัดลมมาทั้งหมด 2 ตัวซ้ายขวานะแล้วพัดลมตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะผมเป่าลมออกด้านหลังแล้วก็ heat pipe 2เส้นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวฝาปิดของเขาผมจะมีการเจาะรูนะผมเป็นรูจริงๆนะเนี่ยส่องมองเห็นทะลุผ่านกล้องได้เลย ส่วนฝั่งทางนี้ผมจะมีการแปะซิลิโคนนะช่วยระบายความร้อนพวกเม็ดชิปอะไรต่างๆ มาให้ด้วยนะ สมกับเป็นโน้ตบุ๊กระดับ High End ตัวท็อปนั่นเองส่วนอะแดปเตอร์ของเขาผมขนาดเนี่ยถือว่าให้มาขนาดมาตรฐานนะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 140 วัตต์ด้วยกันนะครับหัวสาย AC เป็นหัวกลมมาตรฐานใหม่ 3 ขานะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็น USB Type C นะผมซึ่งสามารถเสียบกับรูไหนก็ได้ของตัวเครื่องนะเดี๋ยวถัดไปนะผมเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าเครื่องนี้กันนะครับดูกันว่ามันใช้งานจริงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มต้นด้วยการทดสอบหน้าจอกันก่อนเลยนะครับ อันนี้คือไอ้บอลเปิดคลิป YouTube นะ ความละเอียด 4K 60 fps HDR นะครับ ซึ่งเจ้าตัวหน้าจอ Lenovo Pro 9i เครื่องนี้เนี่ยเขารองรับ HDR ด้วยนั่นเองนะผมบอกว่าสีสันการแสดงผลเนี่ยมันดีมากๆนะผมแทบจะไร้ที่ติเลยก็ว่าได้นะครับถ้าจะดีกว่านี้เนี่ยก็คือต้องเป็น Panel OLED แล้วล่ะ จะเห็นได้ว่าพวกสีขาวพวกแสงไฟอะไรต่างๆเนี่ยมันมีไฮไลท์แสดงผลออกมาแบบ HDR จริงๆนะครับ สีดำก็ดำเมี่ยมนะครับ ขอบเขตสีของเขาก็คือกว้างโคตรๆนะครับ ได้ทั้ง 100% DCI P3 แล้วก็ 100% Adobe RGB ด้วย รวมถึงค่า Delta E ของเขาเนี่ยหรือว่าความผิดเพี้ยนของสีเนี่ยต่ำกว่า 1 ด้วยนะ มันสุดจริงๆ คือออกแบบมาสำหรับสาย creator โดยเฉพาะเลยสำหรับตัวหน้าจอเครื่องนี้ ทีนี้เรามาทดสอบใช้งานหน้าจอสัมผัสกันดูบ้างนะผมลองใช้ 1 นิ้วแตะลากขึ้นลากลงนะเนี่ยคือไม่มี delay เลยนะครับติดนิ้วเป๊ะๆนะจะซูมเข้าซูมออกก็สามารถทำได้ที่หน้าจอตัวนี้นะครับรวมถึงใช้ 3 นิ้วนะผมเอาตัวหน้าต่างลงใช้ 3 นิ้วเอาหน้าต่างขึ้นแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันลื่นๆไม่มีปัญหาเลยนะ4 นิ้วก็ทัชติดเหมือนกัน แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวหน้าจอเครื่องนี้เนี่ยไม่ได้รองรับตัว stylus นะครับแล้วก็ภายในกล่องไม่ได้แถมตัวปากกามาให้ ต่อมานะผมเรามาทดสอบลำโพงตัวเครื่องกันดูบ้างนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Lenovo Yoga Pro 9i เครื่องนี้เนี่ยให้ลำโพงมาถึง 4 ตัวกันเลยนะ อันนี้คือเปิดเสียงความดังนะครับอยู่ที่ 30% นะครับผมก็คือเปิดเสียงแค่ 30% นี้ก็รู้เลยว่าลำโพงเครื่องนี้ดังนะ แล้วก็เสียงเนี่ยค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะผมลองเปิดสุด 100% กันดูบ้าง โหเสียงโคตรดังอ่ะ ดังมาก เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยคือมาเต็มเลยนะครับมิติก็ซ้ายขวาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่เสียงเนี่ยอาจจะดูอู้อู้ไปสักนิดหนึ่งนะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าคุณภาพดีมากๆ คราวนี้นะครับเรามาทดสอบเล่นเกมมาดูบ้างนะกับเกม Cyberpunk 2077 นะครับผมในส่วนของ Setting Graphic เนี่ยไอ้บอลก็ปรับตามนี้นะครับวิดีโอเนี่ย Resolution คือ 3K ตาม Native หน้าจอเลย แล้วก็ตัวกราฟิกเนี่ยปรับเป็นแบบ Ray Tracing Ultra แล้วก็เปิดตัว Frame Generation ด้วยนะครับผมสังเกต Frame Rate ที่มุมบนซ้ายนะครับตอนนี้ Frame Rate วิ่งอยู่ที่ราวๆสัก 30 นิดๆนะครับ 20 ปลายๆนะก็ถือว่าเล่นได้อยู่ ก็ถือว่าพอเล่นได้อยู่นะผมบนความละเอียด 3K นะ แต่อาจจะไม่ได้ลื่นไหลอะไรขนาดนั้นผมอาจจะมีแตะ 40 บ้างถ้าแบบ texture น้อยๆนะครับ ทีนี้เราเปิดโหมดเป็นแบบ Ultra Performance กันบ้างนะครับผมแบบสุดเลยนะ DLSS เนี่ย apply ไปปุ๊บ ดูว่า frame rate จะขึ้นมาเท่าไหร่นะผมจาก 30 40 ขึ้นมาเป็น 60 กว่าๆ70 เลยอันเนี้ยค่อยถือว่าเล่นได้ลื่นๆหน่อย การ์ดจอตัว RTX 4000 Series เนี่ยมันสามารถเปิด frame gen อะไรแบบนี้ได้นะเนี่ยถือว่า frame rate ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย เท่ากับว่าเครื่องนี้เนี่ยเอามาเล่นเกมบนความละเอียด 3K ได้สบายๆนะครับ เนี่ยไม่ว่าเครื่องจะบางเบาแบบนี้ก็ตาม มาต่อที่เกม PUBG กันบ้างนะครับ ในส่วนของ Setting Graphic นะไอ้นี่บอลก็ปรับตามนี้เลยนะครับ Resolution ความละเอียด 3K ตาม Native หน้าจอ แล้วก็กราฟิกต่างๆ ปรับเป็นแบบ Ultra นะครับผมสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะผมในฉากที่แบบต้นไม้ต้นหญ้าเยอะๆ แบบนี้เนี่ย frame rate ก็วิ่งที่ราวสัก 50 นิดๆ 60 หน่อยๆนะผมถ้ามองท้องฟ้าไปเนี่ยก็วิ่งไป 60-70 กว่าเลยนะผม frame rate ก็วิ่งอยู่ที่ราวๆประมาณนี้นะนี่คือปรับความละเอียด 3K นะผมไอ้บอลขอปรับกราฟิกให้มันลงมาหน่อยแล้วกันนะเหลือสักประมาณ medium แล้วกันดูว่า frame rate ได้เท่าไหร่ พอปรับ medium แล้วปุ๊บ frame rate นี่ขึ้นมาน่าจะเป็น100ไหมครับ100นิดๆแล้ว ก็ถือว่าลื่นขึ้นเยอะนะผมแล้วก็สะบัดเมาส์ซ้ายขวาแบบนี้ภาพก็ไม่มีฉีกขาดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นหน้าจอ 165 เฮิร์ตซ์นั่นเองนะ บอกเลยว่าสุดทั้งตัวสเปคขอบเขตสีแล้วก็เฮิร์ตซ์สูงด้วยอีกต่างหากนะครับ เล่นเกมทำงานกราฟิกนี่คือสบายๆเลยสำหรับตัว Yoga Pro เครื่องนี้ ถัดมาผมเรามาทดสอบตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะครับ ฟุตที่ใช้เนี่ยเป็นแบบ 4K 30 fps นะครับผมแน่นอนว่าเจ้าตัวเครื่อง Lenovo Yoga Pro 9i เครื่องนี้เนี่ยตัดต่อ 4K ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับผมสเปค i9 การ์ดจอ RTX 4060 RAM 32 GB เนี่ยคือใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆก็เหลือๆนะ แต่เราจะมาทดสอบ Export ไฟล์กันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้เนี่ยความยาว 6 นาที 51 วิจะใช้เวลา Export ไฟล์ประมาณกี่นาทีนะครับผมเอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้เลยนะ ในส่วนของการ Export นะครับผมไอ้บอลจะตั้ง bitrate ไว้อยู่ที่ 40 Mbps อ่ะเดี๋ยวเรามา Export จับเวลาไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ 1 2 3 Export ไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมใช้เวลาไปทั้งสิ้น 5 นาทีอีก 31 วินะผมถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะครับด้วยพลังของ i9 กับ RTX 4060 นะก็คือเร็วมากๆ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เร็วกว่าความยาวคลิปอีกนะ เดี๋ยวเรามาดูที่โปรแกรม Lenovo Vantage กันบ้างนะผมที่เป็นโปรแกรมติดเครื่องนะครับพอเปิดขึ้นมาหน้าแรกนี้จะเป็นหน้า home ของเขานะ UI อะไรต่างๆเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนไปจากตัวก่อนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมโดยหน้า home เนี่ยก็จะโชว์พวกค่า status ต่างๆนะครับแบตเตอรี่ชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์ warranty หรือกี่เดือนนะผม serial number เครื่องนี้เป็นอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เวลาเปิดเครื่องมาครั้งแรกเนี่ยอย่าลืมเข้ามาเช็ค for update ตรงนี้ด้วยนะผมเพื่ออัปเดต driver ต่างๆนะครับส่วนเมนูอะไรอื่นๆเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ My device นะผมตัว device detail เนี่ยถ้าจะโชว์ค่า CPU RAM แล้วก็พวก storage ต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของแท็บ device setting เนี่ยตัว power เนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าพลังงานตัวเครื่องนะครับในส่วนของตัว rapid charge เนี่ยถ้าเราเปิดไว้เนี่ยก็คือจะชาร์จไวขึ้น แล้วก็ในส่วนของ always on USB ตรงนี้นะผมอันนี้วันแนะนำว่าให้ปิดไว้ดีกว่านะเวลาเราเสียบเมาส์อะไรทิ้งไว้เนี่ยเมาส์จะได้ไม่ทำงานนั่นเองนะนอกจากนี้นะครับในแถบ Radio เนี่ยก็สามารถปรับโหมดเสียงลำโพงน่าจะเอาแบบไหนผมจากที่ทดสอบมาคือเปิดเป็นโหมด Music ไว้นะไมโครโฟนเปิดปิด รวมถึงตัว Display Camera เนี่ยตัวกล้องของเขาเนี่ยความละเอียด 5 ล้านพิกเซลมี AI ด้วยเห็นได้ว่าเนี่ยมันตัดพื้นหลังได้ด้วยนะผมเนี่ยคือไม่เห็นตากล้องที่อยู่ด้านหลังก็ไม่เห็นไฟอะไรด้านหลังเลยนะเนี่ย ดูว่านี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บต่อมานะครับในแท็บ Input and Accessory นะผมเราสามารถปรับเปลี่ยนปุ่มฟังก์ชันได้ว่าจะกด F1 F2 หรือว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มฟังก์ชัน ปรับตัวแสงไฟคีย์บอร์ด แล้วก็ตัวนี้สามารถเปิดปิด Touchpad ได้นะครับซึ่งเครื่องนี้นะครับจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคือเราไม่สามารถปิดตัว Touchpad ผ่านการกดปุ่มฟังก์ชัน F2 F3 F4 F5 อะไรเนี่ยทำไม่ได้นะผมต้องมาปิดใน Vantage เท่านั้นเลยนะ แล้วก็ในส่วนของแท็บ Advanced Setting เนี่ยก็จะมีตัว Zero Touch Login Zero Touch Lock ตามมาตรฐานเลยก็คือตัวนี้เนี่ยมีสแกนใบหน้านะครับผมถ้าเราไม่อยู่ที่หน้าจอเนี่ยตัวเครื่องก็จะล็อกให้อัตโนมัติด้วยนั่นเอง นอกจากนี้ผมในหัวข้อ X Power นี้เนี่ยเรายังสามารถ overclock GPU แล้วก็ตัว VRAM Memory การ์ดจอเพิ่มได้ด้วยนะครับผมฟีเจอร์เนี่ยคือเหมือนกับพวก Gaming Notebook เลยนั่นเองนะ รวมถึงเจ้าตัว RAM เครื่องนี้เนี่ยมันถูกรวมไว้ใน CPU ด้วยนะครับทำให้ประสิทธิภาพของมันเนี่ยสูงกว่าพวก RAM ที่เป็น on board ปกติ หรือว่าที่เป็นแบบแยกแถว SO-DIMM นั่นเองนะยังไม่หมดนะครับ ตัวไมค์ของเขาเนี่ยให้มา 4 ตัวเป็นแบบ noise cancelling นะครับ สามารถปรับฟีเจอร์ได้ด้วยนะผมจะให้อัดเสียงแบบไหนนะครับผมอัดเฉพาะเสียงอัดด้านหน้าหรือว่าอัดแบบรอบๆ ก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกันนะ แล้วก็ในส่วนของ Display เนี่ยยังสามารถเลือกได้อีกนะครับว่าจะแสดงผลขอบเขตสีแบบไหนนะครับ จะเอาแค่แบบ sRGB มาตรฐาน Adobe RGB นะผมแบบใช้งานพวกดีไซน์งานปริ้นแล้วก็ตัว DCI P3 นะครับที่ใช้ในเรื่องของพวกกราฟิกตัดต่อทำหนังอะไรประมาณนี้นะ เราสามารถตั้งค่าได้ที่จากหน้านี้เลย แล้วก็ในส่วนของแถบ productivity นะครับ ตัว Creator Center นะครับ เราสามารถตั้งค่าปรับ performance ของเครื่องนี้ได้นะ จากที่วันทดสอบเล่นเกมตัดต่อวิดีโอมาตะกี้นี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือเปิดเป็นโหมด Extreme Performance อยู่นะครับ มันจะมีโหมดอีก 2 อันด้วยกันก็คือตัว Intelligent Cooling นะครับจะเป็นโหมด Standard ธรรมดานะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับตัว Battery Saving จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนั่นเอง ซึ่งเราสามารถกดคีย์ลัดปรับตั้งค่าได้นะครับผมโดยการกดปุ่มฟังก์ชัน Q นะผมบอลกดให้ดูนะนี่เลยเป็นโหมด Cooling นะครับแล้วก็จะเป็นตัว Battery Saving นั่นเอง อันนี้ขอกลับมาเป็น Extreme Performance คืน ทดสอบกล้องเว็บแคมที่ตัว Lenovo YOGA Pro 9i เครื่องนี้นะครับดูกันว่าคุณภาพเสียงแล้วก็คุณภาพภาพเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่คืออัดมาเป็นแบบความละเอียด 2K 30 fps นะครับผมสูงสุดตามที่เครื่องนี้กันได้นะครับถ้าดูจากหน้าจอตอนนี้เนี่ยภาพที่ไอ้บอลอยู่ในห้องนี้เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างมืดสักนิดนึงนะครับอาจจะเห็นน้อยนิดหน่อยนะแล้วก็เช็คระยะโฟกัสกันดูนะครับอันนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างใกล้ใช้ได้เลยนะครับมีการปรับ white balance ให้ด้วยนะถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับทดสอบเสียงซ้ายขวากันดู ซ้ายขวา ซ้ายขวาเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันอีกที แล้วก็ทีนี้นะครับเรามาดูผลทดสอบ benchmark ตัวเครื่องกันบ้างนะสำหรับตัวโปรแกรม Cinebench R23 นะผมที่ไว้ทดสอบประสิทธิภาพตัว CPU นะ i9 73 นะครับรหัส 13905H 14 core 20 thread เนี่ยจะได้คะแนน Multi Core ไปอยู่ที่ 18,164 แต้มนะผมโอ้โหถือว่าค่อนข้างสูงมากๆนะผมเกือบ 20,000 เลยนะแล้วก็ Single Core เนี่ยได้คะแนนอยู่ที่ 1,976 แต้มก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากเช่นเดียวกันนะความแรง CPU เขาเนี่ยน้องๆตัว Desktop เลย ถัดมาผลทดสอบ SSD ตัวเครื่องนะครับให้มาเป็นแบบ M2 PCIe 4.0 ขนาด1 TB ใช้ได้จริงอยู่ที่ 952 กิกนะครับมีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 6,961 เมกะไบต์ per sec แล้วก็ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 6,408 เมกะไบต์ per sec ด้วยกันเรียกว่าให้ตัวท็อปมาเลยนะครับผมเรียกได้ว่า SSD เครื่องนี้เนี่ยให้ตัวท็อปมาเลยนะ แล้วก็มาดูผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะครับ อันนี้คือ แอดมินบอลลอง calibrate ด้วยตัว Spyder X Elite นะครับผม ก็คือเครื่องนี้เนี่ยมีขอบเขตสีเกิน 100% sRGB ไปอยู่แล้วนะครับผมกรอบสามเหลี่ยมสีแดงมันกว้างกว่าสามเหลี่ยมสีเขียวนะ แล้วก็ตัวค่า DCI-P3 เนี่ยจากที่ลอง calibrate มาจะอยู่ที่ 94% นะครับ แล้วก็ Adobe RGB เนี่ยอยู่ที่ 96%ด้วยกันแล้วก็มาดูผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือแอดบอลเอาไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube นะผมปรับแสงหน้าจอ 30% ก็เปิดเสียงลำโพงดัง 30% นะเท่ากับว่าเครื่องนี้เนี่ยจะสามารถดู YouTube ได้นานสูงสุดอยู่ที่ 4 ชั่วโมงกับอีก 45 นาทีด้วยกันนะก็ถือว่าแบตเตอรี่เครื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยอึดสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าหน้าจอมันค่อนข้างกินพลังงานค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ปิดท้ายผลทดสอบอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับ จากที่เอาไปทดสอบเล่นเกมตัดต่อวิดีโอหนักๆมานะ อุณหภูมิ CPU เนี่ยจะร้อนสูงสุดอยู่ที่ 100 องศานะผม ถึงแม้ว่าจะ 100 องศาเนี่ยแต่จากที่ใช้งานมาคือไม่มีอาการสะดุดหรือว่ากระตุกแหลกแต่อย่างใด แล้วก็การ์ดจอเนี่ยร้อนสูงสุดอยู่ที่ 77 องศาด้วยกันนะครับ แล้วก็จากที่ใช้งานมานะครับผมความร้อนเนี่ยจะร้อนแค่บริเวณตรงกลางตรงเครื่องเล็กน้อยเท่านั้นนะ ส่วนที่วางข้อมือเนี่ยทางซ้ายจะร้อนนิดหน่อยเรียกได้ว่าการระบายความร้อนกับปริตัวเครื่องของเขาเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีเลย ไม่ร้อนมือสักเท่าไหร่เลยนะถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆ สรุปนะผมจากการที่แอดมินบอลเนี่ยได้ใช้งานเจ้าตัว Lenovo YOGA Pro 9i เครื่องนี้มานะครับส่วนตัวเนี่ยคืออยากได้มาใช้งานเองเลยจริงๆนะจากสเปคแล้วก็น้ำหนักตัวของเขาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับรวมถึงตัวหน้าจอของเขาเองเนี่ยที่เป็น Panel Mini LED นะผมขอบเขตสีเนี่ยคือได้ทั้ง 100% Adobe RGB แล้วก็ 100% DCI-P3 เนี่ยเรียกได้ว่ามีแค่ไม่กี่รุ่นในตลาดตอนนี้เท่านั้นเลยนะครับแถมได้เป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะ CPU นะผมก็เป็นตัว i9 73 รหัส H แบบเดียวกับ Gaming Notebook แถมได้มาตรฐานแพลตฟอร์ม Evo ด้วยนะ แล้วก็มีการ์ดจอแยกที่เป็น RTX 4060 อีกต่างหาก กับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะผมที่เครื่องนี้ได้ใจแอดมินบอลไปเลยนะครับก็คือเครื่องนี้เนี่ยมีพอร์ต SD card reader ตัวเต็มมาให้ด้วยนะผมอันนี้คือยกนิ้วแล้วก็ประทับใจมากๆนะครับซึ่งในตลาดตอนนี้เนี่ยมีแค่ไม่กี่รุ่นเท่านั้นนะที่ให้ SD card reader ตัวเต็มแบบนี้มาให้นะผมเวลาถอดการ์ดออกจากเมงกล้อมเนี่ยคือเสียบเข้ากับเครื่องนี้สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับส่วนข้อสังเกตของเขานะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้บอลก็ไม่รู้จะติอะไรเขาเท่าไหร่นะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยคือจะเป็นในเรื่องของการอัปเกรดนะครับที่ตัวเครื่องเนี่ยไม่สามารถอัปเกรดอะไรได้เลยนะครับจริงๆน่าจะอัปเกรด SSD ได้อีก1แถวเนี่ยมันจะดีมากๆนะครับเครื่องนี้ก็คือถ้าจะอัปเกรด SSD ทั้งทีเนี่ยคือต้องถอดอันเก่าออกไปก่อนแล้วก็ซื้ออันใหม่เข้ามานะกับตัวปุ่มฟังก์ชันด้านบนของเขาเนี่ยไม่มีตัวปุ่มฟังก์ชันปิด touchpad นะครับเวลาแบบใช้งานเมาส์เล่นเกมอะไรอย่างนี้เนี่ยมืออาจจะลั่นไปโดน touchpad ทำให้เมาส์มันขยับเขยื้อนได้นะกับแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับที่ใช้งานจริงได้แค่ประมาณสัก 4 ชั่วโมงกว่าๆเกือบ 5 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะผมเมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กสายทำงานตัวอื่นๆ แต่ก็พอเข้าใจได้นะผมเพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยมัน Panel Mini LED กินไฟค่อนข้างเยอะและ CPU เป็นตัวแรงด้วยนั่นเองนะสำหรับราคาค่าตัวของเขาผม Lenovo YOGA Pro 9i เครื่องนี้นะครับสเปค i9 73 ที่การ์ดจอ RTX 4060 แล้วก็ได้หน้าจอ 3K Mini LED เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 80,490 บาทด้วยกันนะครับ อันนี้คือเป็นราคาหน้าเว็บของ Lenovo เขานะผม ส่วนสเปคที่ขายในบ้านเรานะผมที่มีตามหน้าร้านเนี่ยจะเป็นตัว Core i7 73 นะครับ รหัส 13705H แพลตฟอร์ม Evo เหมือนกันนะครับ การ์ดจอก็เป็น 4060 เหมือนกัน จะได้เป็น RAM 16 GB LPDDR5 แทน แล้วก็ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นแค่ Panel IPS นะครับผม refresh rate อยู่ที่ 120 Hz รองรับทัชสกรีนเหมือนกันนะ มีราคาอยู่ที่ 64,990 บาทนะครับผมจะมาพร้อมกับ Windows 11 Home แล้วก็มี Office Home and Student 2021 มาให้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Lenovo YOGA Pro 9i เครื่องนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องคอมคราฟกันด้วยนะครับ